<laughs> เหมือนนั่งตรงนั่งโต๊ะเครื่องนี่มา
หิวน้ำบ่
โอ้ย
เอาเซลลไปเอาน้ำให้ลูกค้ากินแหน่
<laughs> โอ
แล้วเขาได้กิ้นยัง
ยได้กินข้าวกินปลายังเนี่ย
เอาเซลล์ทำไมไม่หาข้าวหาน้ำให้ลูกค้ากิน
นั่นน่ะตั้งใจมานี่เลยมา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 
เอ อเดี๋ยวลูกค้าก็ไปคอมเมนต์บอกว่าข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินอีก
ลูกค้า ลูก เออเดี๋ยวลูกค้าจะอารมณ์ร้อนเนี่ยสั่งข้าวให้กินไม่กินก็ถือกล่องถือกลับคนละกล่องเลย
เออ ถือกลับบ้านเลย
ตัวจริงหล่อกว่า
อ่า
<laughs>
โอ้ยนางนางเอาพี่เลยบ่
จังซี่ล่ะ
ไอ้หลังท้ายรถก็คือบ่นาง
โอ้ยอาจารย์เขากล่องน้ำ
นี่
เออ
เซลล์น้องอะไรนะ
น้อง
อยู่น้องหญิงคนสวยนะจ๊ะ
หญิง อ่า
เดี๋ยวก็สวยสวยหุ่นดีบริการดีมาก
<laughs> หุ่นดีไหม
เออ
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
หุ่นดี
เออ
อ่า
เดี๋ยว
บริการดีพร้อม
เดี๋ยวจะไปลงสมัครนางสาวไทยอยู่เนี่ย
อ่า
ไล่รถล้าเนี่ย
อ่าสิกดไล่รถ
ฮะ ได้
ไปเห็นบางเนี้ยไอ้
เออ
ยังก็ไอ้อะไรนะเนี่ยไอ้ยังก็ที่บ้านไปสมัครไอ้ที่มาบ้านเฮาอ่ะ
ผู้ใด ผู้ใดมิแกน
เออยังที่ว่ามีลูกแล้วมีลูกมีเมียแล้วยังเอาอยากเอ้ยหอกกล่อง
เอาคนดังเนาะ
ผู้ใดซื้อผู้ใดซื้อผู้ใด
คนนี้ค่ะ
นี่เดี๋ยว
ผู้นี้ป่ะเออสแกนก่อน
เออยิ้มน้ำยิ้มน้ำ
<laughs> ยิ้ม
เขาก็เล่าเสียไปหัวเราะเขาหัวเราะหัวเราะ
มาจากไสมาจากไสก็
นี่วัฒนาเนี่ย
โอ้วัฒนานคร
วัฒนา
อยากได้จะขั้นอยู่เด้
เอาจัดจัดซะแม่จัดซะแม่
บ้านใดนี่
บ่ติดขั้นนั้นอยู่สองขั้นผุนน่ะคน
โอ้โอ้รวยรวยเติบ
เอามาเทิร์นเดี๋ยวเอามาเทิร์นเดี๋ยวขั้น
เทิงได้บ่อยากเทิงตัวอยากได้อยากได้อีกขั้นหนึ่ง
ได้ไหมคะ คนหัวแตก
อยากได้จักสองสามขั้นนะ
โอ
เออ้
อยู่บ้านใดวัฒนา
อยู่หนองน้ำใส
น้องน้ำใส
คนหนองน้ำใสบ่นี่
อืมหนองน้ำ
ผู้ซื้อเฮ็ดอาชีพมันอยู่เอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเกษตรกรพนักงานค้าขาย
ค้าขายค่ะ
ขายหยังเอ้ย
ขายหยัง
ผลไม้
ผลไม้บ่
ผลไม้ขายอยู่เมืองใดอยู่เนี่ย
มีหยังไม่กินมื้อนี้
เดี๋ยวจะไปอุดหนุน
ตอนนี้บ่มีเด้อ
<laughs> ขายอยู่เมืองใด
อยู่หน้าโรงพักอะจ้ะ
อ๋อหน้าโรงพัก
อ๋อ
หน้าโรงพักเลยขาย
ที่เอาแตงโมไปขายแน่หยังไปขายแน่นะ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอุดหนุน
บ่แม่นแตงโมจ้ะเป็นพวกเอ่อทุเรียนเนาะแก้วมังกรตัวนี้ขายแก้วมังกรจ้ะ
เออ
อ๋อขายเปลี่ยนไปเรื่อย
จ้ะเปลี่ยนไปเรื่อยตาม
อย่ารบกวน
ตาม
เดี๋ยวจะไปอุดหนุนเด้อ
อืม
<laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปอุดหนุนนะ
อยู่หน้าโรงพัก
ซอยไปอุดหนุนนั่นนะโรงพักเด้อ
เออผู้ใดผู้ใดไปไอ้ขึ้นโรงพักก็ซื้อกินเอา
อ๋อ
เออผู้ใดไปยามเราอยู่โรงพักก็ซื้อไปไปซื้อ
อ่า <laughs>
หยอกหยอกไปยามอยู่หน้าโรงพัก
เออ
เออ
รถไอ้ตอนเดียวมีพอกันแพงบ่
สี่แสนกว่าบาทนะเอ้ยเขาลอยเนาะ
เนี่ย
เขาลอยย่างไปเบิ่งเลย
เบิ่งมาเลยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นแคบนะแคบทั้งสองคัน
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเอาดีมั้เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ต้องต้องขอสติลูกค้า
อ๋อขอ statement
อ๋อนี่คอ statement
ขอทางออนไลน์ได้เลย
อืม
ขอทางออนไลน์ได้เลยทุกอย่างอ่ะมีตัวมาใส่ใส่รหัส
เดี๋ยวเซลหายหน้าหายตาไปเลยมาสองสามมื้อ
ไปเผาผี
ไปเผาผีมา โอ้ยร้อน
<laughs>
เซลกับคนวัฒนาด้วยนี่
เหรอ
คนอารัอารันหรือวัฒนานะ
คนสักแก้วนี่แหละค่ะ
เอ
<laughs> คนสระแก้วบ้านเฮาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ บ้านของก็เลย
เอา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 หาหาน้ำให้เรากินพร้อมเด้อ
เออ
นะสั่งเขาให้เรากลับพร้อมพูละกล่องเลย
บ่ไปนั่งกิน เออ ไปนั่งกินข้าวกินน้ำแอร์เย็นๆไปนั่น
หลายเด้เลี้ยงไหวหมามาหลายเด้ผมอยู่หลังรถพุ่นดิ
เออเออ นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวใจเดี๋ยวเราสิใจฮ้อน
เออมาโลดมาโลด เออ
แห่งผู้นี้แห่งเดี๋ยวจะเราสิใจฮ้อน
แม่นเราสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เอาอีกขั้นเด้
ใจฮ้อน
เออ
ใจฮ้อนอิหยังใจฮ้อนสิไปซื้ออีกคันแล้วนี่
เอาครับพี่น้องนะร้านเปิดให้บริการทุกมื้อนะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับนะคันเซลล์บริการเราพ่อก็เอื้อนนะครับเอื้อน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 นะ <laughs> ลูกค้ามันหลาย
หลายโพด
เอื้อนเลยเออ
ย่าง ย่างเป็นสวนสนามกันอะ
โอเคได้แล้วค่ะ พี่ไม่ต้องไปธนาคารแล้ว
นะหุ่นนี่ข้างเทิงอันนั้นมาจากจังหวัดไหนเสีย
กาญจนบูรณ์
กาญจนบุรีป่ะ
อ่า
รู้เหมือนมาไกลค่ะ
เออมาไกลกว่าเจ้าพระเอกแม่แต่เรา
แม่น เออ
กลับเนี่ย
<laughs> กาญจนบุรีพระเอกเนี่ย
แม่น
นี่เราขับรถขามฟังเล่า
อ่า
ขับรถขามฟังเล่าอ่าอ่านี่เราไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่
ครับ
<laughs> อ่าครับพี่น้องร้านเปิดให้บริการทุกเมื่อก็เข้ามาที่โชว์รูมได้เลยครับนะจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นนะยินดีให้บริการครับพุ่นอีกผู้หนึ่งมีผู้ใดดูแลยังเนาะฟังพุ่นเนาะ
นั่นเดี๋ยวเซลใส่เสื้อหนาวอยู่นั่น
ไหน
นั่นเดี๋ยว
ไหนวะเซล
นั่น
อ๋อมันบ่แม่น
เอาบ่แม่นเซลบ่นั่น
เซลได้ลูกค้าล้วนๆด้วยนะเอาแย่งมาด้วยหลายคนก็ดอกเดียวแท้กลับเลยเหรอจ้าหรือว่ามาดูรถมีเซลดูแลยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โอเค
โอเค อ๋อโอเคขอบคุณนะครับ
โอเคครับ ซื้อเงินสดบ่
ซื้อเงินสดบ่อยเนี่ยโอ้ซื้อเงินสด
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขั้นใดขั้นใด
เซล เอารุ่นไหน
รวยรวย
เออรวยจัดได้ไปดีก่อนเอารุ่นใด
เออรวยรวยรวยเด้อ
อย่างคะ
เอารุ่นไหน
เอาไม่เกินสามแสน
อ่านิสสันนะคะ
เอานิสสันเนาะ
ของนิสาน
สองหก
อ๋อได้ได้ได้เซลดูแลชื่ออะไรจ๊ะ
บิ๊กบ่คะเนี่ย
ไอเสมไอเสม
เอาคิดว่าจะไอบิ๊กไม่เห็นไหนบิ๊
เสียง
<laughs>
ก
ไป
ไอบิ๊กแล้วรอคนนี้
อ่าเห็นเซลต้อมเขามาเปิดให้มาดูแลให้
เออ
อ๋อได้ได้ได้นิสสันมาร์ชหรืออเมร่า
อ๋อเซลต่อม จองน้ำเซลต่อมหรอกเนาะ
อ่าอเมล่าค่ะก็เดี๋ยววันอาทิตย์นัดเจอกันเดี๋ยวเขาจะเอาไปส่ง
โอเค
อ่า
อ๋อเอา
ให้เขาไปทำความสะอาดก่อน
ได้ได้เอาสี
จ้าไปล่าง
แล้วก็เปลี่ยนท่อ
ไหนคุณแม่เอาสีไหน
คุณพี่เถอะคุณ
ฮะ
เออ
พี่
คุณพี่
ไปแล้ว
เมื่อเอิญคุณแม่กูก็สิหนีแหละ
คุณ
แม่อาจารย์
คุณพี่คุณสวยเอาสีไหน
ตายแล้ว
เออ
อ่าสีอ่ะ
สีดำสีเทา
สีบอลแหม
สีบอลเนาะ
อ่า
อ่าโอเค
โอ้ยสิขายของมาได้กันย้อนว่าคุณแม่นี่ล่ะ
เอื้อย
<laughs> คุณเอื้อย
เอื้อยยังสาวยังสวยอยู่เลย
เอื้อยเอื้อยคนงามเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวจะให้ของแถมไปหลายๆมือรับรถ
กินข้าวยังกินข้าวยัง
น้ำก็ยังไม่ได้กินเลยนี่
เอา
เอากินข้าวกินน้ำก่อนไปหยังจังไป
วิ่งมากินข้าวมากินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนจังไป
ยังแจวปลาแดกบ่
เออ
<laughs>
ไปแล้ว
กิน กินข้าวก่อนบ่จังไป
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ของแถมเด้อหลายๆเด้อมือไปส่งรถเด้อ
โอ้ย
เอ้ยจัดมาเลยค่ะ
โอเค
เออ
จะนั่งกินเหล้าแล้ว
เออ โอเคโอเค
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปส่งเองเดี๋ยวจะไปส่งเอง
บ้านไหนบ้านไหน
แถววัฒนาแล้ว
บ้าน
เซลต้อมไปส่ง
บ้านนี้หยังบ้านนี้หยัง
บ้านพัฒนาแล้วล่ะ
<laughs> คนพัฒนา
เอ้าบ้านพัฒนามันก็มีหลายตำบลเนาะ
หมุ <laughs>
กูว่าสิไปถูกบ่ โอ้
เรายังสาวอยู่อย่าเรียกก็อย่าเรียกแกแม่ต้องเรียกพี่สาว
เออ เอา โตไปเรียกเรามาเมียเนาะเราก็เลยสิมาซื้อเลยที่นี่
เออ <laughs> เอารีวิวรถของร้านเขาเอาเข้ามาเลยครับพี่น้อง หนามื่อนี้ไปแล้วครับผมสวีดัสสวัสดีครับ